โอเคผมก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆ กับวัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเฮงสโตร์นะครับทุกคน วันนี้นะผมพี่ก็มีโค้ดมาแจกน้องๆกันอีกแล้วนะครับทุกคนโค้ดแรกนะผมจะเป็นโค้ดอะไรนะครับทุกคนก็จะมีโค้ดตรงนี้นะครับ ทุกคนที่มันเลื่อนๆอยู่นะครับหนึ่งโค้ดนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดตรงนี้อีกหนึ่งโค้ดนะครับผมสำหรับใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะครับ ผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้แล้วกันนะครับ ทุกคนโอเคจัดไปครับสำเร็จนะครับทุกคนนี่ฮะ เรียบร้อยครับทุกคนมัน ทุกคนพี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับ ทุกคน น้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราไปจัดกันเลยดีกว่านะทุกคนว่าวันนี้มันเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูเป็นสินค้าแนะนำนะครับ ทุกคน สินค้าแนะนำนะทุกคนวันนี้พี่จะมาจัดเป็น เอ่อ วันนี้จัดเซตอะไรดีอะทุกคน กางเกงนอนไหมทุกคนกางเกงนอนก็ยัง เดี๋ยวเราจัดดูแล้วกันนะทุกคนมา เฮ้ยทุกคนเรียบร้อยครับง่ายๆเลยนะทุกคนสำเร็จนะครับทุกคน มันก็เด้งเข้ามาในหน้านี้นะทุกคนเป็น ไอ ดี เชื่อมเฟซนะครับ ก็จิ้มลงสีเทาๆได้เลยนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าครับทุกคนว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็จะคุ้มหรือเปล่านะทุกคนไปดูครับ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็ จะเป็นนี่ครับทุกคนหัวขาวครับผมก็มีตาสายฟ้าครับ มีกางเกงเป็นกางเกงนอนไซตามะครับหมัดไซตามะ มีเสื้อบอลนะครับผมเสื้อบอล เสื้อบอลไทยนะทุกคน ไทยแลนด์อยู่ข้างหลังด้วยนะทุกคนประมาณนี้ครับทุกคนแล้วก็มีปืน up level เจ็ดสองกระบอกครับ เป็น SCAR up level เจ็ดนะครับหนึ่งกระบอกครับ แล้วก็มี เอ เค ครับผม up level เจ็ดครับอีกหนึ่งกระบอก โคตรจะเท่ครับทุกคนประมาณนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกัน นะทุกคนนี่ ประมาณนี้ครับทุกคนยังก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็รีวิวดูคร่าวๆประมาณนี้ นะครับทุกคนให้เยอะมากมายเลย นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้พี่ขอตัวไปก่อนละกันนะครับบ๊ายบายครับทุกคน